สวัสดีครับนักศึกษา เราจะมาทำการสร้างโวลต์มิเตอร์กันนะครับ วันนี้เรากำหนดให้เป็นโวลต์มิเตอร์หลายย่านการวัดแบบ Universal Type นะครับ อาจารย์จากที่เราได้คำนวณกันไปแล้วนะครับ เราคำนวณได้ทางนี้นะครับ เราอาจารย์เอามาต่อตัวต้านทานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็จะมี 4.7 กิโลโอห์มนะครับ หายไป 50 โอห์มนะ ไม่ว่ากัน ต่อไปตัวนี้ครับ 5 กิโลโอห์ม แล้วตัวนี้ 10 กิโลโอห์มบวกด้วย 5 กิโลโอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น RS 1 RS 2 แล้วก็ 2 ตัวนี้รวมกันเป็น RS 3 นะครับ ทุกตัวต่ออนุกรมถึงกันหมดเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาประกอบวงจรกันนะครับ power supply อยู่นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้เป็น standard meter ที่จะเอามาวัดเปรียบเทียบกันนะครับผม เรามี power supply นะครับ มี meter movement นะครับ ที่เราเอาไปคำนวณค่า มีค่าความต้านทานที่เราคำนวณไว้ มี standard meter อันดับแรกเรามาสร้างมิเตอร์ภายใต้การทดสอบก่อนนะครับ เรามีสายต่อวงจร เอาละมิเตอร์เราต้องมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ อาจารย์ใช้สายสีดำแทนขั้วลบของมิเตอร์กำหนดจับไปที่ย่านการวัดที่ 1 ก่อนนะครับ เอาละนี่ขานี้ย่านการวัดที่ 1 ต่อมานะครับ เข้าไปยังไฟลบนะครับของมิเตอร์ movement นะครับ ต่อไปยังขาลบของมิเตอร์ movement ต่อไปขาบวกครับ อันนี้คือมิเตอร์ขั้วบวกเอาละเสร็จเรียบร้อยละเจ้ามิเตอร์เราเรียบร้อยละ หน้าตาอาจจะไม่ดีเท่ากับที่เขาสร้างมาให้ แต่ก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับผม จากเดิมนะครับสเกลหน้าปัดจากที่เราเห็นอยู่นี้มันจะเป็น 0 ถึง 1 มิลลิแอมแต่ตอนนี้อาจารย์ทำให้มันเป็นโวลต์มิเตอร์แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องทำการทดสอบแบบนี้เหมือนกัน นี่โวลต์มิเตอร์ของอาจารย์มีไฟบวกไฟลบนะครับ สเกลจะเริ่มตั้งแต่ 0 ถึง 5 โวลต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 0 ตรงนี้ 5 โวลต์ ตรงนี้ก็เป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 โวลต์ เราจะวัดเปรียบเทียบกับ power supply ดูนะครับว่ามันได้จริงๆไหมอาจารย์ปรับ power supply มีค่าต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็ปรับคีย์เข้าไปขั้วบวกนะครับ เอานี้ขั้วลบนะครับ เสียบเข้าที่ power supply อยากรู้มันวัดได้จริงไหม ก็ต้องเปรียบเทียบกับ standard meter อาจารย์ตั้งย่านการวัดไว้ที่ 10 โวลต์ แล้วก็เอาสายต่อวงจรมาต่อกันใหม่ เอาละสายสีแดงนะครับ ไฟบวกนะ เอาละ ปากไม่แน่นก็ทำให้มันแน่นสักหน่อยนึง คีบไว้ที่จุดเดียวกันเลย นี่เห็นละ อึ๊บ เอาละเสร็จเรียบร้อย ต่อมาครับ สายสีดำครับ คีบไปที่ขั้วลบของ power supply สายสีดำขั้วลบนะครับ คีบไปที่ power supply ไหนเอ่ยตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันดูได้ไม่เกะกะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ขยับนิดนึง ปากคีบอันเล็กๆที่จะมีปัญหามากเลยนะครับ ค่อนข้างลื่นทีเดียว เอาละไหนดูสิจะจัดการกับมันได้ไหม เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปคีบที่ power supply โอเค เรียบร้อยละ นะครับ คราวนี้เรามาดูกัน ตรวจเช็ควงจรอีกทีนึง เรียบร้อยหรือยังครับ ถูกต้องนะ โอเค ต่อขนานกันเสร็จเรียบร้อยละ มิเตอร์ตั้ง 10 โวลต์นะครับ ที่ย่านการวัด 5 โวลต์นะ เพราะฉะนั้นเปิด power supply โอเคครับผม อาจารย์ปรับให้ ดูซิว่าเต็มสเกลมันที่ 5 ไหมเอ่ย สังเกตมิเตอร์ภายใต้การทดสอบนะครับ อาจารย์ค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆ มันจะต้องชี้ที่ 5 ถ้ามิเตอร์ under test นะครับ หน้าปัดมันชี้ที่เต็มสเกลตรงนี้นะครับ ก็คือ 5 โวลต์ ปึ๊บ เอาล่ะ ดูซิมิเตอร์จริงๆอ่านได้เท่าไหร่ครับ 10 ดูย่านการวัด 10 นะ อยู่ตรง 5 นี้อ่านได้ประมาณ ไม่ประมาณนะครับ ได้ 5 ได้ 4.8 นะ คาดเคลื่อนไปนิดนึง โอเคนะครับ นี่คือย่านการวัดที่ 1 แล้วลองดูวัดดูสิครับ ค่อยๆปรับลดลงครับ ตัวนี้ มิเตอร์ under test อ่านได้ 4 มิเตอร์จริงๆอ่านได้ เท่าไหร่ครับ 3.8 เหมือนกันนะ คาดเคลื่อนไปจุด2นะครับผม แล้วก็ค่อยๆลดลงไป 3 นะครับ อ่านในใกล้เคียงกันนะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วนักศึกษาก็บันทึกผลไปเรื่อยๆนะครับ ทำการลด calibrate ลงไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือย่านการวัดที่ 1 ต่อมาอาจารย์ย้ายนะครับ จุดวัดนะครับ นี่ ปึ๊บ จับมาที่ตัวที่2 ฟึบ อ้าวละแล้วลองปรับเพิ่มขึ้นดูซิ ปรับจนสุดสเกลของมิเตอร์ under test นะครับ ย่านการวัดที่ 2 คือย่านการวัดที่ 10 โวลต์ เอาค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆครับ ดูซิว่า 10 โวลต์ไหม เอาให้สุดสเกลเลย ใจเย็นๆอ้าวล่ะ10 โวลต์ไหมเอ่ย นี่ นะครับมันหายไปส่วนหนึ่งเนาะไม่ถึง10นะครับได้แค่ เท่าไหร่เอ่ย9 9.2 4 9.6 นะครับแล้วก็นักศึกษาก็ทำการลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาละตรงนี้มันต้องอ่านได้ meter under test อ่านได้เท่าไหร่ครับ8ตัวนี้อ่านได้8ไหมไม่ได้ 7.6 นะครับแล้วเราก็ทำการลดไปเรื่อยๆแล้วก็บันทึกผลไปเรื่อยๆนะครับผม จนกระทั่งถึงย่านการวัดสุดท้ายที่0และอันสุดท้ายครับ ย่านการวัดสูงสุดของเรา15โวลต์15โวลต์ปุ๊บนะครับต้องปรับ selector switch ขึ้นนะครับอาจารย์ปลดวงจรก่อน ปลดวงจรก่อนทำความเคยชินนะครับห้ามจ่ายไฟให้ขณะแล้วเปลี่ยนแรงเด็ดขาด50แล้วต่อวงจรเข้าไปใหม่ นะครับต่อวงจรเสร็จเรียบร้อย โอเคครับที่50นะครับถ้าเปิด15มันต้องชี้อยู่แถวๆตรงไหนครับตรงนี้นะเปิดดูซิ โอเคปรับขึ้นมาปึ๊บ ปรับขึ้นมาครับ โอเคมิเตอร์ชี้เต็มสเกลยัง เราดูมิเตอร์ under test โอเค เอาละ15 โวลต์นะครับที่สเกล50นี่50นี่เลยนะครับไม่ถึง50ทีไม่ถึง15นะครับ ดูซิไหน เราตั้งย่านกันว่าเอ้าไม่ใช่อาจารย์พูดผิดว่าที่25ที่25นะครับอันนี้25มันต้องครึ่งหนึ่งตรงนี้นี่ได้แค่24หลังจากนั้นก็ทำการลดลงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับจากที่ตรงนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็บันทึกค่าตามตารางไว้ เห็นไหมครับว่ามิเตอร์ตัวเดียวกันแต่เราก็สามารถทำให้มัน วัดค่าได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในที่นี้เราวัดที่สูงสุดถึง25โวลต์กันเลยทีเดียวโอเคนะครับ หวังว่านักศึกษาคงจะสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและมีความปลอดภัยในการทำงานครับ